สุดอบอุ่นกระแต-โตชิเปิดใจซึ้งหลังเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเล่าความประทับใจจากคนรัก 13 ปีสู่คู่ชีวิตข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เรียกว่าน้ำตาแห่งความสุขเอ่อล้นหลังนักร้องสาวลูกทุ่งสายแดนกระแตอาสยามถูกแฟนหนุ่มแดนเซอร์โตชิทำเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกกลางเวทีคอนเสิร์ตท่ามกลางเสียงกรี๊ดและคำยินดีจากเพื่อนร่วมวงการล่าสุดทั้งคู่ออกมาโพสต์ข้อความสุดซึ้งผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว เปิดใจถึงความรู้สึกและความประทับใจในวินาทีสำคัญเล่าย้อนเส้นทางความรักกว่า 13 ปีที่มั่นคงและงดงามกระแตอาสยามได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเผยความรู้สึกที่ยังคงตื่นเต้นไม่หายพร้อมขอบคุณว่าที่เจ้าบ่าวอย่างสุดซึ้งว่า I say yes 4,535 วันที่เราอยู่ด้วยกันและที่เรารอคอยโตชิขอบคุณที่รักมากๆนะคะที่เข้ามาทำให้เส้นทางแห่งความฝันของเราทุกอย่างในชีวิตเป็นจริงที่รักเป็นผู้ชายที่โคตรอบอุ่นเลยเหนื่อยแค่ไหนแค่ได้เห็นว่าเธออยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้วขอบคุณที่ทุ่มเทเหนื่อยฝ่าฟันอดทนล้มลุกคลุกคลานด้วยกันมาตลอด 13 ปีที่รู้จักกันมาไม่มีวันไหนที่เราห่างกันเลยที่รักคือหัวใจของเขานะพิมพ์ไปน้ำตาไหลไปใจเต้นมือสั่นไปหมดยังตื่นเต้นกับการเซอร์ไพรส์เมื่อคืนอยู่เลยค่ะเอาเป็นว่าวันนี้เขาเรียกที่รักได้เต็มปากแล้วนะหนูอยากขอบคุณครอบครัวพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ร่วมขบวนการการเซอร์ไพรส์ที่น่ารักทุกคนที่ทำให้งานเมื่อคืนนี้เป็นวันที่สวยงามและมีความสุขที่สุดในชีวิตของหนูนะคะตื่นมาตาบวมไปหมดร้องไห้หนักมากทั้งงานอยากจะลงรูปอีกเยอะๆเลยเพลงใหม่ก็จะมาและจู่ๆก็จะเป็นเจ้าสาวไปไม่ถูกเลยมีอะไรจะมาอีกไหมนะทางด้านว่าที่เจ้าบ่าวโตชิก็ไม่น้อยหน้าได้โพสต์ข้อความหวานซึ้งถึงว่าที่เจ้าสาวผ่านทางเฟซบุ๊กบอกเล่าถึงเส้นทางความรัก 13 ปีและคำมั่นสัญญาที่จะดูแลกันตลอดไป เมื่อ 13 ปีที่แล้วเราเริ่มต้นเส้นทางนี้ด้วยหัวใจเด็กๆที่เพิ่งรู้จักรักวันเวลาผ่านไปเราเรียนรู้ที่จะดูแลกันเข้าใจกันและเติบโตไปพร้อมๆกันผมสัญญาตรงนี้ต่อหน้าทุกคนที่รักว่าจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์จะเป็นแรงใจให้กันในวันที่โลกใบนี้ทำร้ายเราจะเป็นไหล่ให้กันพิงในคืนที่เหงาและจะเป็นมือที่คอยจูงกันเดินไปในทุกก้าวของชีวิตขอบคุณที่เลือกเดินทางต่อกับผมขอบคุณที่ทำให้ผมได้เป็นคนที่จะรักเธอไปตลอดชีวิตจากนี้ไปเราไม่ใช่แค่คนรักกันอีกต่อไป เราคือครอบครัวเราคือบ้านเราคือที่สุดของกันและกันจากคนรักสู่คู่ชีวิตตลอดไปเราทำตามที่สัญญาได้แล้วนะครับคนนี้ผมจองแล้วนะครับขอแต่งพร้อมขอมั่นในวันเดียวกัน #โตชิกระแตขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ